สวัสดีครับ ผมต้องขออภัยที่ไม่ได้มาร่วมในงานวันนี้ เพราะเหตุว่า เป็นอุปสรรคของ การเดินทางหนึ่ง สอง สุขภาพ สาม เป็น วันนัดที่ผมต้องไปพบหมอพอดี ผมคาดว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ท่านที่อยู่ในที่นี้ ไม่รู้จักผม และกำเนิดของ คณะวิศวกรรมศาสตร์ ผมได้มีโอกาสได้ นำนิสิตมาฝึกอบรมที่ กำแพงแสน ในคลาสของ การปฏิบัติงาน ภาคสำรวจ ของที่มีอาจารย์อ่านนวลอินคุมมานะครับ อันนี้ทำให้ผมเห็นสภาพของพื้นที่ในระยะนั้นตอนนั้นไม่มีตึกไม่มีที่อย่างที่คุณเห็นนี่นะครับเป็นที่ ราบโล่ง ขรุขระบ้างเล็กน้อยมีเนินบ้างเล็กน้อยนะครับแล้วก็มี ที่เกษตรกรรมของชาวนา มีที่เป็นป่าละเมาะเป็นหนองน้ำถ้าท่านมองตามผมนะครับตรงข้ามแทงน้ำปัจจุบันเนี่ยมันเป็นโรงนาซึ่งเป็นที่พักของนิสิตสมัยนั้น และนิสิตก็อาศัยน้ำจาก หนองน้ำที่อยู่แถว นั้นอาบนะครับ อันนี้นี่ผมมอง ทำให้ท่านทั้งหลายมองเห็นสภาพว่าเป็นยังไงในสภาพที่ผมมาครั้งแรก เมื่อเวลาผ่านไป ทั้ง วิทยาเขตเอง ทั้ง อาจารย์เองก็มี การจะทำงาน นะครับเรื่อยๆมา ซึ่งขณะนั้น ก็เป็นเวลาที่ คณะเรา ย้ายมาอยู่ที่กำแพงแสน นะครับโดยมีสองภาควิชาหลักคือภาควิชาวิศวกรรมเกษตรและภาควิชาวิศวกรรมชลประทานนะครับจากการทำงานของผมในเริ่มแรกเนี่ย ผมได้รับความกรุณาอย่างมากจากท่านผู้ใหญ่ซึ่งมองเห็น ว่าการที่จะ develop คนขึ้นมาได้เนี่ยต้องมีการทำงานอย่างหลากหลาย ซึ่ง การเมื่อการเวลาค่อยๆผ่านไป ผมก็ได้รับ ความ อนุเคราะห์นะครับจากอาจารย์ท่านผู้ใหญ่ให้รับผิดชอบในผลงานต่างๆที่เกิดขึ้น ทำให้ผมได้ รู้จักคนกว้างขวางยิ่งขึ้น เช่น เป็นทำงานหน่วยงานหนึ่งของสภาสถาบันวิจัยและพัฒนาของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ในที่สุด ท่านคณบดี บุญสม ก็ได้เล็งเห็นผลผลอันนี้หลังจากที่ผมได้ปฏิบัติงานนั้นแล้ว ท่านก็ได้มอบหมายให้ผมเป็นผู้ช่วยคณบดี ฝ่ายวิจัยที่บางเขนนะครับ ซึ่ง อันนั้นเอง ผมได้นำความคิด ว่าถ้าเราได้จัดสรรเงินทุนอันหนึ่ง ที่ทำการวิจัยเพื่อเป็นพื้นฐาน จูงใจให้อาจารย์ทำวิจัยนะครับ แล้วก็ทำให้ผลงาน ดีขึ้น ก็สามารถที่จะทำการขอต่อยอดไปที่สถาบันวิจัย ซึ่งให้เงินก้อนใหญ่ได้ อันนี้เป็นอันหนึ่งซึ่งผมนำมาใช้ขณะที่ผมเป็น คณบดีหรือผู้บริหารต่างๆที่อยู่ใน ในวิทยาเขตนี้นะครับ อาจจะมาพูดย้อนถึงว่าคณะ ตั้งขึ้นมาได้ยังไง มีการพัฒนายังไง ผมอยากที่จะ กล่าวถึงว่าการพัฒนาของ คณะเราเนี่ยนะครับ มันมาจากที่ ขณะที่ตอนย้ายมาใหม่ๆ อาจารย์ทุกท่าน ซึ่งอาจจะอยู่ในรุ่นผมหรือท่านเป็น อายุอาวุโสกว่าผมเนี่ยมีความคิดความอ่านว่า สถาบันของเราเนี่ย หรือคณะของเราน่าจะเป็น หนึ่ง ในทางวิศวกรรมในภาคตะวันตก ของประเทศนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เองมันฝังใจเรามาว่าเราต้องมีการพัฒนาการด้านทางบุคลากร ด้านทางวิชาการ และอื่นๆนะครับ ซึ่งมาสนับสนุนที่จะเป็นไปได้ การเติบโตของของวิทยาเขตก็เพิ่มขึ้นกับการเติบโตของ ภาควิชาต่างๆ ซึ่งตอนนั้นสังกัดอยู่ที่ มหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับบางเขน ต้อง กล่าวขอบคุณ ท่านอาจารย์วุฒิชัยกบิลการ ซึ่งท่าน จุนเจือสนับสนุน ซึ่งคณะเราเป็นคณะใหม่ การพัฒนาต่างๆที่เรามุ่งหวังไว้ก็คือ บุคลากรวิชาการ แล้วก็ เสริมสร้าง การ ศึกษา ต่อยอดนะครับเพราะฉะนั้นตอนนั้นเราก็มีการที่จะ สนับสนุนรับนักเรียนอื่นที่ไม่ได้รับปริญญาตรีให้มาทำปริญญาตรี นะครับซึ่งอันนี้นี่เป็นอันหนึ่งเป็นทางออกอันหนึ่งซึ่งจะเลี้ยง คณะ ซึ่ง มีความหวังว่าจะเผยแพร่การศึกษาออกไปให้กว้างขวางยิ่งขึ้นได้ผมได้พบความเจริญนะครับในการที่สร้างสรรค์ของคณะ อันนี้ผมต้องขอขอบพระคุณท่าน ผู้บริหารคณะในช่วงต่อๆมาและบุคลากรทั้งหลายที่ร่วมมือร่วมใจกันทำให้การเจริญของคณะนี่ก้าวหน้า ไปด้วยความรวดเร็วและทันสมัยยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งผมพบบ่อยๆนะครับซึ่งมีคนส่งมาให้ผมอ่านบ้าง ทางทางทางโซเชียลเนี่ยนะครับว่าคณะได้ทำนู่นทำนี่ผมดีใจและปลื้มใจมากที่เห็นคณะก้าวไกลไปจนถึงขณะนี้และหวังว่าจะก้าวไกลไปอีก มากมายนะครับในความข้างหน้าซึ่งทันกับเหตุการณ์ทันกับความเจริญของ ประเทศชาติทันกับความต้องการของบ้านเมืองนะครับ ในในส่วน ที่สุด ที่ผมจะกล่าวนี้ก็คือเนื่องในโอกาสใกล้วันกับ ปีใหม่ไทย ผมขอให้ ท่านทั้งหลาย มีความสุข สดชื่น มีพลามัยที่สมบูรณ์ และ ขอฝากคณะไว้ ในความดูแลของท่านตลอดไปครับขอให้ทุกท่าน และครอบครัวมีความสุขสมบูรณ์ตลอดไปครับ
สวัสดีครับท่านอาจารย์แล้วก็ ศิษย์เก่าแล้วก็นิสิตปัจจุบันทุกท่านนะครับ วันนี้ก็รู้สึกยินดีมากที่ ได้มาเล่าเหตุการณ์ในช่วง อดีตให้ฟังนะครับ เอ่อเรื่องที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยจริงๆต้องเริ่ม อาจจะเริ่มต่อจากท่านอดีตคณบดีคนแรกของคณะวิศวะที่กำแพงแสนนะครับ เอ่อสมัยที่ผมเข้ามาที่กำแพงแสนนี่ก็ต้องถือว่าเป็นยุคบุกเบิกของกำแพงแสนเหมือนกันช่วงแรกที่ผมมาก็ยังมีแค่สองภาควิชานะครับภาควิชาวิศวกรรมชลประทานกับภาควิชาวิศวกรรมเกษตรนะครับ ต่อมาเนี่ยประมาณสัก หลายปีมากจำไม่ได้แล้วก่อนที่จะเกิดภาควิชาวิศวกรรมอาหารเนี่ยนะครับ ตอนนั้น ท่านอาจารย์คำนวณตั้นพันธ์ท่านเป็นหัวหน้าภาควิศวกรรมเกษตรนะครับท่านก็มีดำริว่าเอ๊ะที่ภาคเราเนี่ยที่คณะเราน่าจะมีภาควิศวกรรมอาหารก่อนที่จะเป็นคณะบีก็ลืมลืมอีกเรื่องนึงนะครับก็คือจะมีเกิดภาควิศวกรรมเครื่องกล นะครับมีวิศวกรรมเครื่องกลก็ได้อาจารย์จากวิศวกรรมเกษตรเนี่ยไปจัดตั้งวิศวกรรมเครื่องกลขึ้นมานะครับ แล้วพอช่วงที่ผมเป็นคณบดีก็ ทำยังไงเราจะหาอาจารย์คุณภาพดีกับนักศึกษาคุณภาพดีเนี่ยนะครับมาอยู่ที่กำแพงแสน นะครับนี่เป็นปัญหาของผมตอนนั้นเลย ก็เลย ปรึกษากับท่านอธิการตอนนั้นท่านอาจารย์วุฒิชัยท่านเป็นอธิการนะครับท่านก็บอกว่าวิศวกรรม ที่กำแพงแสนเนี่ยนะครับควรจะจัดตั้งภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์เพราะเป็นสาขาที่ทุกคนสนใจมากนะครับซึ่งวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ของเราที่บางเขนนะถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศได้นะครับ นี่ทำยังไงล่ะเราจะเปิดได้ผมก็บอกว่าก็อยากเปิดอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่า จะเอาอาจารย์ที่ดีๆจากกำแพงแสนมาไอ้จากที่บางเขนมาได้ยังไงนะครับเข้าไปคุยกับหัวหน้าภาควิศวกรรมคอมพิวเตอร์ที่บางเขนว่าทำยังไงดีอาจารย์ช่วยกันหน่อยก็วางแผนกันก็บอกถ้าอย่างนั้นไม่เป็นไรครับผมมีลูกศิษย์คนหนึ่งนะครับกำลังเรียนปริญญาโทอยู่ ท่านอาจารย์นั้นก็มามาเป็นรับมาเป็นอาจารย์นะครับแล้วก็ก็บอกว่าอาจารย์อาจารย์มีรุ่นน้องที่เรียนวิศวะคอมพิวเตอร์ที่บางเขนไหมช่วยดึงมาด้วยนะก็ได้อาจารย์ดีๆมาจากคอมพิวเตอร์หมดเลยนะครับก็ค่อยๆพัฒนามาจนกระทั่ง คิดว่าน่าจะดีทีเดียวละนะครับของภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันตอนนั้นก็ มีภาคเก่าๆก็มีการแยกภาคนะครับก็มีภาคชลประทานก็แยกไปเป็นภาคโยธาแยกเป็นสองภาคนะครับก็เกิดภาคโยธาขึ้นมานะครับ นะแล้วก็ วิทยาเขตตอนสมัยก่อนนู้นเนี่ยถ้าพูดถึงวิทยาเขตกำแพงแสนเนี่ยนะครับว่าเป็นวิทยาเขตทางด้านที่เกี่ยวกับเกษตรนะครับแล้วก็เอ๊ะทำยังไงนะคณะวิศวะเราเนี่ยถึงจะเป็นที่ยอมรับในระดับประเทศที่จริงท่านอาจารย์พัญชอท่าน อดีตคณบดีคนแรกเนี่ยท่านบอกว่าอยากจะให้เป็นเลิศใน ในภาคโซนภาคตะวันตกนะครับผมก็เอ๊ะมันไม่น่าจะพอนะมันน่าจะขยายใหญ่กว่านั้นใช่ไหมครับผมก็พยายามมองดูว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้เป็นที่ยอมรับ ของทั่วๆไปนะผมก็อาศัยการประสานงานแหละครับผมไปหมดเลยนะครับไปทั่วหมดเลยนะ ทั่วหมดเลยหมายถึงไปทุกวิทยาเขตของเราเองไปนอกมหาวิทยาลัยประสานงานนะครับไปแนะนำตัวภาควิชาไปแนะนำหลักสูตรไป ไปกรมกองต่างๆรวมทั้ง หน่วยงานต่างประเทศด้วยนะครับในช่วงนั้นเนี่ย ก่อนที่จะเกิดภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการเนี่ยช่วงนั้นก็เป็นช่วง เรียกว่าเป็นปีทองของโลจิสติกส์นะครับทุกคนตอนนั้นยังไม่รู้จักเลยว่าโลจิสติกส์คืออะไรเผอิญผมโชคดีได้เข้าไปช่วยงานที่สกวนะครับก็เลยได้ไปรู้จักกับหน่วยงานระบบโลจิสติกส์แล้วในขณะเดียวกันมันประสานกันพอดีก็มีผู้เชี่ยวชาญจากเยอรมันเข้ามาเพื่อจะให้ความช่วยเหลือจากมหาวิทยาลัยเกษตรทางด้านสาขาโลจิสติกส์นะครับผมก็เลยตอนนั้นพอตอนผมเป็นคณบดี ไปปลายปีแล้วนะครับก็คิดว่ายังไม่ค่อยมีเวลาเพราะยุ่งกับการพัฒนาคณะมากนะครับแต่ก็มองโอกาสที่ว่าคณะวิศวะเนี่ยจะพัฒนาไปได้นะครับก็พอก็วางวาง วางโปรเจกต์ไว้ในใจนะครับว่าเดี๋ยวจะต้องเปิดโลจิสติกนี้ให้ได้นะครับแล้วก็เปิดมาจนได้นะครับแล้วก็แนะนำไปด้วยเอา เอาทุนมาจากสกวเนี่ยก็เอามาให้ที่ทั้งมหาวิทยาลัยแล้วก็ทั้งคณะทางด้านโลจิสติกเนี่ยเยอะเพื่อจะเป็นแรงจูงใจให้เปิดสาขานี้ พอเปิดขึ้นมาปั๊บเราก็พยายามผลักดันเปิดภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการซึ่ง จริงๆแล้วโลจิสติกเนี่ยงานส่วนใหญ่มันจะเป็นอุตสาหการนะครับแต่เราเปิดแปลกนะเป็นหลักสูตรแรกของประเทศไทยของคณะวิศวะที่เปิดสาขาวิศวกรรมอุตสาหการขีดโลจิสติกส์ก็จะเอาหลักสูตรเนี่ยไปเป็นแม่แบบให้ทั่วประเทศเลยของ ของสาขาวิศวกรรมศาสตร์สาขานี้นะครับในขณะเดียวกันอย่างที่บอกเนี่ยก็พยายามจะประสานงานกับต่างประเทศในช่วงที่ผมเป็นคณบดีเนี่ยก็ประสานงานกับต่างประเทศเยอะนะครับเพื่อจะให้นิสิตเราเนี่ย ไปมีโอกาสได้เปิดโอกาสแล้วก็อาจารย์ด้วยนะครับเปิดโอกาสได้ดู ได้ดูว่าต่างประเทศเนี่ยเขามีระบบการเรียนการสอนยังไงนะครับ ด้านต่างประเทศเดิมเนี่ยที่อาจารย์พันชอทำไว้ดีมากก็คือการประสานงานกับประเทศญี่ปุ่นนะครับเราก็มีทุนนะครับมีทุนของญี่ปุ่นเนี่ยตอนนั้นเรามีทุนจากญี่ปุ่นเนี่ยซึกุบะเนี่ยนะครับ สาม สามประเภทเลยนะครับตอนนั้นที่อาจารย์พันชอท่านได้ประสานงานเอาไว้ซึ่งผมได้สานต่อเนี่ยนะครับอาจารย์คนแรกที่ได้ทุนนี้ก็คือ อาจารย์ประเทืองนะครับได้ทุนปริญญาเอกซึกุบะนะครับไปเรียนแบบระยะยาวเลยกลับมานะครับ ต่อมาผมก็ขยายไปที่ประเทศเยอรมันอย่างที่บอกทางด้านโลจิสติกนะครับก็พยายามพาอาจารย์ ของเราไปพาอาจารย์เข้ามานะครับ ก็กะว่า จะให้นิสิตของของเราเนี่ยไปเรียนที่นู่นได้นะครับ ก็พัฒนามายาวนานพอสมควรนะครับสมัยก่อนผมเป็นคณบดีเนี่ยนะ ตึกทุกตึกยกเว้นอาคารหนึ่ง สอง สามที่ได้มาเงินจากโครงการเงินกู้เรามีแค่นั้นเองนะครับตึกที่เราไล่มาจนกระทั่งถึงอาคารแปดเนี่ย สี่อาคารสี่อาคารห้า หก เจ็ด แปดเนี่ยได้มาจากเงินรายได้ทั้งนั้นเลย ซึ่งเป็นความช่วยเหลือมาจากเงินรายได้มาจากวิทยาเขตบางเขนหมดเลยวิศวะที่บางเขนนะครับผมก็บอกเอ๊ะพยายามประสานงานเราน่าจะมีตึกที่เงินงบประมาณบ้างนะก็พยายามประสานงานกับท่านอธิการนะครับท่านอาจารย์วุฒิชัยก็ได้ตึกเก้ามาอาคารเก้าจะเป็นอาคารแรกหลังจากโอ้หลายสิบปีมากเลยที่ได้เป็นเงินงบประมาณเข้ามา หลังจากที่เกษียณแล้วก็ยังกลับไปช่วยที่ คณะวิศวะที่กำแพงแสนเป็นระยะระยะนะครับโดยเฉพาะไปช่วยที่อุตสาหการไปเป็นอาจารย์พิเศษให้ ก็เห็นการเติบโตของคณะนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านหลักสูตรการเรียนการสอนนะครับ แล้วก็พวกอาคารสถานที่ก็พัฒนาขึ้นเยอะมีความเข้มแข็งมากขึ้น สิ่งหนึ่งที่คณะวิศวกรรมกำแพงแสนเราโดดเด่นก็คือเรามีโครงการธนาคารหน่วยกิตนะครับโครงการธนาคารหน่วยกิตเนี่ยถือว่าเป็นหัวหอกนะครับที่จะไปดึงเอานิสิตเก่งๆตั้งแต่ยังเรียนชั้นมัธยมปลายเนี่ย นะโน้มน้าวใจให้เขามาเรียนที่วิทยาเขตกำแพงแสนก็คือหลักการคร่าวๆก็คือให้เขาเข้ามาเรียนลองเรียนดูก่อนว่าระบบการเรียนการสอนมันเป็นยังไง นักเรียนที่มาเนี่ยต้องมีพี่เลี้ยงนักเรียนที่ระดับมัธยมที่เราบอกว่าโครงการธนาคารหน่วยกิตต้องมีพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงที่ว่าเนี่ย ต้องขอบคุณท่านอาจารย์กำแพงแสนทุกท่านโดยเฉพาะภาควิชาวิศวกรรมโยธานะครับเพราะว่าที่มาโครงการธนาคารหน่วยกิตเริ่มที่ภาควิศวะวิศวกรรมโยธาก่อนนะครับถ้าอาจารย์ก็ต้องทุ่มเทเสียเวลามากนะครับต้องคอยมาดูแลเป็นพี่เลี้ยงให้กับ เด็กนักเรียนคนนี้ที่มาเป็นนิสิตโครงการธนาคารหน่วยกิตเนี่ยนะครับในขณะเดียวกันเนี่ย รุ่นพี่เขาที่เป็นนิสิตก็ต้องช่วยกันด้วยนะครับต้องช่วยกันหมดนะครับนะมหาวิทยาลัยก็ต้อง คณะวิศวะที่กำแพงแสนก็ต้องช่วยด้วยนะครับประคับประคองทีนี้ในส่วนที่จะ มองที่คณะ นะคณะก็ไปได้ดี ผมก็ดีใจแทนท่านท่านอาจารย์เชานะท่านคณบดีคนปัจจุบันเนี่ย งานในภาพรวมก็ไปได้ดีนะครับมีการประสานงานกว้างขวางขึ้น ก็ในที่สุดเนี่ยนะครับก็ขออวยพรเนื่องในวัน สงกรานต์นะครับแล้วก็ในวันสถาปนาคณะด้วยนะครับก็ขอให้คณะของเราเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองไปเป็นลำดับนะครับคณะในที่นี้ก็หมายรวมถึงทั้งอาจารย์ทั้งบุคลากรนิสิตใหม่และนิสิตเก่าทุกท่านนะครับขอให้มีความประสบความสุขความเจริญนะครับสมปรารถนาในสิ่งที่ต้องการทุกประการครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ผมในฐานะ ก็เป็นคณบดีคนที่สามของคณะวิศวกรรมศาสตร์กำแพงแสนนะครับ ก็ถือว่าตอนช่วงที่ผมมาเป็นคณบดีเนี่ยคณะตั้งมาแล้วห้าปีนะแล้วก็เราก็มีหน่วยงานเรียกว่าค่อนข้างครบถ้วนณเวลานั้นเนี่ยเราตั้งวิชาคอมพิวเตอร์เรียกว่ามั่นคงแล้ว แล้วก็ตั้งวิชาทางด้านอุตสาหกรรมอุตสาหอุตสาหการโลจิสติกเพราะฉะนั้น สิ่งที่ ผมมาทำตอนที่เข้ามาเป็นคณบดีเนี่ย เราจะเน้นเรื่องเกี่ยวกับการสร้างความรับรู้ของการมีอยู่ของคณะวิศวกรรมศาสตร์กำแพงแสนเพราะเมื่อก่อนเนี่ย ทุกคนจะรู้จักคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แต่คนไม่รู้จักคณะวิศวกรรมศาสตร์กำแพงแสน เป้าผมก็คือง่ายๆว่าภายในสี่ปีทุกคนต้องรู้ว่าเราคือใครเราเก่งอะไรเรามีความสามารถอะไร แน่นอนว่าเราไม่ได้สร้างภาพเราต้องสร้างผลงาน ในเวลานั้นเนี่ยคุณสังเกตเห็นว่า เราเนี่ย แข่งขันเหมือนนักล่ารางวัล แล้วก็นักประชาสัมพันธ์ตัวเองนักรางวัลคืออะไร คุณจะเห็นว่าตอนนั้นประกวดทางด้านคอมพิวเตอร์ประกวดนวัตกรรมระดับประเทศนะคณะวิศวะในช่วงนั้นเนี่ย กำแพงแสนเนี่ยชนะรางวัลทั้งระดับโลกนะระดับประเทศระดับต่างๆค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเราสนับสนุนเต็มที่แล้วก็การให้พวกเราเองนั้น ไปเป็นกรรมการระดับประเทศระดับชาติอะไรต่างๆให้คนรู้จักผมคิดว่าช่วงนั้นน่ะ ค่อนข้างดำเนินการมาก และเราก็มีแผน อื่นๆนะอีกหลายๆแผนนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยนะสิ่งที่ผมทำไปอันดับแรกก็คือว่าผมสร้างแผนการเงินให้คณะ ให้ทุกคนมั่นใจว่าคณะมีตังค์ และคณะจะทำให้ทุกคนมีตังค์ และคณะจะแบ่งปันให้ทุกหน่วยงานมีตังค์ ถ้าใครไม่มียืมได้แผนการชดใช้ก็ว่ากันมาอย่างเงี้ยนะครับช่วงนั้น ก็เดือนแรกเลยผมจำได้เลยผมทำแผนเรื่องการเงินก่อนเลยนะครับ ต่อมาก็เราก็ทำแผนเรื่องเกี่ยวกับการ พัฒนาบุคลากร นะ ทุกคนต้องรู้ว่าถ้าเป็นสายอาจารย์ คุณจะเป็นตำแหน่งวิชาการในระดับต่างๆเมื่อไหร่ ถ้าใครเหมือนว่า จะพร้อมแล้วไม่ดำเนินการทีคณะก็จะช่วยกระตุ้นหรือถ้าใครไม่ยอมพร้อมคณะก็ต้องกดดันหรืออะไรก็แล้วแต่หรือถ้าใครไม่พร้อมจริงก็มีเส้นทางอื่นให้เลือกว่าอาจารย์อยากจะทำอะไรคือทุกคนต้องมีว่าจะเด่นเรื่องอะไร คือไม่ต้องทำตำแหน่งวิชาการก็ได้อาจารย์เป็นนักพัฒนานวัตกรรมก็ได้หรือว่าอาจารย์สอนดีเด่นมากก็ได้ผมว่ามันก็หลากหลายส่วนบุคลากรตอนนั้นเราก็ทำแผนเลยนะทุกคนจะเป็น ชำนาญการเมื่อไหร่ชำนาญการพิเศษเมื่อไหร่นะครับนั่นเรามีแผนหมดแล้วก็ถ้าเป็นอาจารย์ที่ยังไม่เรียนต่อ คุณถ้าใครหลายคนย้อนกลับไปผมจำได้ทุกคนที่ไปเรียนต่อเนี่ยเรียนต่อในวาระทั้งหมดเลย ทั้งใช้ทุนของมหาวิทยาลัยใช้ทุนของคณะหรือใช้ทุนของมหาวิทยาลัยเครือข่าย นะครับอะไรต่างๆเนี่ยทั้งในและต่างประเทศเนี่ย ผมว่าช่วงนั้นเป็นช่วงเราพัฒนา นะครับแล้วก็หลังจากเราทำแผนเรื่องการเงินเรื่องแผนเรื่องบุคลากรต่อมาเราก็มาทำแผนแล้วพัฒนาความเป็นเลิศ ใช่ไหมครับก็ที่เห็นว่าเราทั้งให้ทุนวิจัย ทั้งสร้างความเป็นนานาชาติ ทั้ง เรื่องเกี่ยวกับการ ไปเป็นอะไรจัดประชุมวิชาการจัดอะไรต่างๆเพราะว่าหลังจากนั้นเราก็ดำเนินการกันมานะครับถามว่าทั้งหมดเนี่ยมันมาจากรากฐานด้านไหน ก็จะมาจากต้องขอบคุณ ผมว่าเราอยู่ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยเรามีการ เรียนรู้มีการถ่ายทอดกันนะครับผมเริ่มทำงานครั้งแรกเนี่ย ผมไม่ได้อยากเป็นผู้บริหาร แต่ผมถูกขอร้องให้เป็นผู้บริหารในยามที่บริหารขาด นะก็มาเป็นตั้งแต่ผมกลับมาทำงานได้ไม่ถึงปีนะครับก็มาเป็นผู้ช่วยคณบดี นะอยู่หลายตำแหน่งนะก็คือผมรับผิดชอบตั้งแต่แผนการศึกษากิจการนิสิตต่างๆ นะครับเพราะฉะนั้นก็จะสัมผัสมาทุกอันจนมาเป็นรองคณบดีนะครับแล้วก็มาสู่ว่า เป็นหัวหน้าภาคนะครับนะแล้วก็ จนมาเป็นคณบดีเพิ่นก็เรียกว่าเราผ่าน ประสบการณ์การทำงานในทุกหน่วยของ คณะเข้าใจหน่วยของคณะ นะครับแล้วก็สามารถที่จะทำให้ทุกคนรู้ว่าทุกคนมีหน้าที่อะไรนะครับเนี่ยผมคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ย คณะเราที่เจริญมาทุกวันนี้ทุกคนต้องรู้หน้าที่ นะครับ และผมก็อยากจะย้ำนะถึงแม้วันนี้มหาลัยจะเน้นความเป็นเลิศ แต่สุดท้ายหน้าที่สำคัญเราคือสอนหนังสือนะครับ อาจารย์มีหน้าที่ต้องสอน และมีหน้าที่ต้องสร้างให้เด็กคิดเป็นแก้ปัญหาเป็น และสุดท้ายเด็กพวกนั้นจะกลับมาสร้าง ความมีชื่อเสียงให้กับคณะ แน่นอนถัดไปมันก็เป็นเรื่องการสร้างผลงานวิจัย สร้างผลงานการตีพิมพ์นะครับ นะครับรวมทั้งการสร้าง ความรับรู้ให้สังคมถ่ายทอดองค์ความรู้ของเรา ในแง่ของการบริการวิชาการในแง่ของการเป็นผู้ทรงคุณวุฒิหรือแม้แต่ในแง่ของทำให้ท้องถิ่นเนี่ย สามารถที่จะ เจริญก้าวหน้ารับความรู้แรงต่างหรือแม้แต่ชุมชนนะครับถ้าถามผมเนี่ย ตอนเราคุยกันครั้งแรกเนี่ย ใครก็แล้วแต่ที่อยู่ใกล้วิทยาเขตอ่ะ จะต้องบอกว่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยดีคณะวิศวะเป็นที่พึ่งได้ ถ้าเกิดบอกว่าโอ้โหบอกตัวเราเองก็บอกสุดยอดเลยแต่ข้างบ้านบอกว่าเรานี่ไม่รู้เป็นใคร อันนี้ก็คงจะลำบากก็เรียนว่าเราก็ทำอย่างนั้นกันมานะครับในช่วงแรกๆช่วงหลังเนี่ยเรามาสู่เรื่องการปฏิรูปนะครับคุณเห็นว่าเรามีอะไรปฏิรูปภาคพิเศษใช่ไหมครับปฏิรูปเรื่องเกี่ยวกับอะไรต่างๆนะครับแล้วก็บอกทุกคนเลยว่าเป้าเราเนี่ย จะต้องสู่ระดับประเทศระดับแนวหน้า ใครจะเป็นแนวหน้า คือทุกสาขาที่เรามีเจ็ดสาขาไม่ใช่ทุกคนจะเป็นเบอร์หนึ่งได้ แต่มันต้องมีบางสาขาใช่ไหมที่เราเป็นแบบแทบไม่มีคู่แข่งหรืออาจจะมีคู่แข่งน้อยเนี่ยเราก็เป็นที่หนึ่งผมคิดว่าเราก็สร้างพัฒนาตรงนี้ตรงนี้มา จนเรามาดันไปสู่อะไรครับคณะเราก็มีสอ ใช่ไหมครับและคณะเราก็มีคนที่มีผลงานระดับประเทศที่ทุกคนยอมรับและคณะเราก็มีกรรมการระดับประเทศนะครับมีเป็นที่ยอมรับ และคณะเราก็ได้ทุนวิจัย ถ้าถามณปัจจุบันนี้ก็ เยอะสุดในวิทยาเขตกำแพงแสน ทางวิจัยและบริการวิชาการถามว่าเรื่องพวกนี้มันไม่ได้เกิดในเหตุบังเอิญมันเกิดจากการสร้างสะสมมาจนถึงคณบดีท่านปัจจุบันคืออาจารย์เชาก็คิดว่า <coughs> ที่เราทำกันมาเนี่ยตลอดระยะเวลาเนี่ย มันก็สิบกว่าปีแล้วนะครับนะ จะใกล้ยี่สิบแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นคนก็จะเข้าสู่วัยกลางคนแล้ว นะครับไม่ใช่วัยชรา วัยกลางคนแปลว่าพวกเราต้องสร้างสรรค์ผลงานให้ดียิ่งกว่านี้ขึ้นไปอีกนะครับก็หวังว่าทุกภาคเนี่ย จะต้อง สมัครสมานสามัคคี สร้างการรวมแรงรวมใจในภาควิชา แล้วมาสู่การขับดันคณะรวมทั้งการหมุนจากบุคลากรสายสนับสนุนทั้งสำนักเลขาเนี่ยให้มันก้าวกันต่อไป นะครับต้องทำให้ทุกคนอิจฉาว่าอยากอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์กำแพงแสน มีความสุขมีความก้าวหน้า นะครับมีการดูแลบุคลากรในทุกระดับนะครับแล้วก็หวังว่าพวกเราจะยิ่งทำให้หน่วยงานเราเนี่ย ก้าวหน้าขึ้นไปสนับสนุนงานของวิทยาเขตเพราะถ้าวิทยาเขตไม่ดีเราอยู่ไม่ได้วิทยาเขตกำแพงแสนต้องวิทยาเขตที่ทุกคนอิจฉา คณะวิศวกรรมศาสตร์กำแพงแสนก็เหมือนกัน มันต้องพัฒนาไปด้วยกันคู่กัน รวมทั้งสุดท้ายก็ต้องมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ซึ่งก็เป็นที่น่ายินดีว่าในอนาคตเราอาจจะมีคณะเภสัชศาสตร์ที่กำแพงแสน มันก็เป็นสิ่งที่จะมาเสริมเราได้ แต่ถามพวกนี้มันเกิดโดยเหตุบังเอิญไหมไม่ใช่ มันเกิดจากการพัฒนาทำแผนร่วมกันมาของมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับ แล้วอนาคตข้างหน้าหน่วยงานเราอาจจะมีหน่วยงานเพิ่มขึ้นก็ได้ นะครับ เดี๋ยวก็ฟังจากท่านคณบดีแล้วกันว่าใน สามสี่ เดือนข้างหน้าเราอาจจะมีการขยายหน่วยงานเรื่องต่างๆ โดยนโยบายของมหาวิทยาลัย แต่ภายใต้การขับเคลื่อนของคณะเราเองนะครับ มันก็เกิดขึ้นได้ ก็คงจะโอกาสที่ว่าวันนี้ก็ครบรอบสถาปนาคณะ ยี่สิบสอง เมษายนที่จะถึงเนี่ยอีกปีนึงละ ผมเองเห็นหน้าที่อยู่มาก็นานมากนะครับ กลับมาจากอเมริกาเนี่ย ถ้านับถึงปีนี้ก็ ยี่สิบ เจ็ด ปีละนะครับ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ปีละ ก็คิดว่า ก็ใกล้เวลาเกษียณละ ก็อยากจะ ถือโอกาสนี้อย่างที่บอกฝากพวกเราเนี่ยให้ทุ่มเทเต็มที่รู้หน้าที่ตัวเอง แล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเอง นะครับ แล้วก็ สมัครสมานสามัคคีร่วมใจมีปัญหาคุยกันได้ การใช้วิธีการฉันทามติและใช้วิธีการอยู่ร่วมกันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ สุดท้ายคงอวยพรให้ ทุกคนมีความสุขนะ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ มีความก้าวหน้า ครอบครัว มีความสุข แล้วก็ ทำงานอย่างมีความสุข แล้วก็เป็นกำลังสำคัญของคณะองค์กรนะครับ แล้วถ้าทุกคนอย่างที่ผมย้ำ มีความสุข องค์กรก็มีความสุข แล้วเราก็จะสามารถสร้างนิสิต สร้างให้ชุมชนที่อยู่กับเรามีความสุขไปด้วย ก็ขอบคุณครับ